สวัสดีครับ ผมนาย NATTAWUT PHINYODOM รหัสนักศึกษา บี หก ห้า สาม สี่ สี่ หก สอง ครับ วันนี้จะมานำเสนอวิทยานิพนธ์ในชื่อเรื่อง ประสิทธิภาพของแบคทีเรีย ชีวพันธุ์ในการลดความเป็นพิษของอาร์เซนิกในดิน และคะน้าฮ่องกงครับ สำหรับการทดลองที่ สาม ครับ ได้นำชีวภัณฑ์มาผสมกับดินที่มี เอ เอส ปนเปื้อนแตกต่างกัน สอง ระดับครับ และนำมาทดสอบปลูกคะน้าฮ่องกงครับ ในดินที่มี เอ เอส เริ่มต้นที่ เจ็ดสิบแปดจุดสามเก้า มิลลิกรัมต่อกิโล พบว่าที่ระยะ สี่สิบห้า วันหลังปลูก กรรมวิธี พี เอช ดินผสม ชีวภัณฑ์ สามารถลดปริมาณ เอ เอส ได้ดินไม่มากสุด เหลือเพียง สี่สิบแปดจุดสี่ ครับผม ส่วนในคะน้าฮ่องกงที่ปลูกดิน กรรมวิธีไม่ปรับ พี เอช ผสมชีวภัณฑ์ทำให้มีปริมาณ เอ เอส ในต้นคะน้าที่น้อยที่สุดคือ สองจุดสอง ครับ น้อยกว่ากรรมวิธีควบคุม สามสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ผลการทดลองปลูกคะน้าในดินมี เอ เอส เริ่มต้นที่อีกระดับคือ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดยี่สิบเอ็ด ครับผม พบว่าที่ระยะ สี่สิบห้า วันหลังปลูก เอ เอส Soil ครับผม กรรมวิธีผสมชีวภัณฑ์ในดินสามารถลด เอ เอส ได้มากที่สุด เหลือเพียง แปดสิบห้าจุดสาม ครับผม ลดลง ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และในคะน้าฮ่องกงที่ปลูกในดิน เอ เอส Soil พบว่า กรรมวิธีผสมชีวภัณฑ์ให้ค่า เอ เอส น้อยที่สุดคือ ศูนย์จุดสามเก้า ครับผม ผลการทดลองนี้ ชี้ให้เห็นว่าชีวภัณฑ์ต้นแบบสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการลดปริมาณอาร์เซนิกทั้งในดินและในพืชได้ครับ ที่มาและความสำคัญนะครับผม อาร์เซนิกเป็นธาตุกึ่งโลหะที่เป็นพิษซึ่งพบในดินทางการเกษตรของหลายพื้นที่ครับ เนื่องจากสามารถปนเปื้อนได้จากการใช้ปุ๋ย และสารเคมีกำจัดศัตรูพืชครับ ส่งผลให้มี เอ เอส ในดินและพืชในระดับที่สูงครับ การลดความเข้มข้นของ เอ เอส โดยใช้จุลินทรีย์มีบทบาทสำคัญในการลดความเป็นพิษของ เอ เอส ในดินปนเปื้อนด้วยครับ จุลินทรีย์ลด เอ เอส คือ Isolate บี พี เอ เอส สิบเจ็ด และ เอฟ พี เอ เอส ยี่สิบสี่ ที่ได้จากดินของปนเปื้อนครับ มีความสามารถความสามารถสูงในการต้านทาน เอ เอส ในการทดลองที่ หนึ่ง จึงได้นำสองไฮโซนี้มาทดสอบประสิทธิภาพในการลดปริมาณ เอ เอส ในดินครับ ผลการทดลองเบื้องต้นพบว่าการใส่ปูนเพื่อปรับค่า pH ร่วมกับการใช้จุลินทรีย์ส่งผลให้ค่า เอ เอส ลดลงในทุกกรรมวิธีครับ โดยกรรมวิธีที่สามารถลด เอ เอส ได้มากที่สุดคือ การใส่ปูนกับเชื้อ บี พี เอ เอส สิบเจ็ด ครับผม ในการทดลองครั้งที่สองนั้นจึงนำเชื้อนี้มาทดสอบครับผม ในวัสดุรองรับ สาม ชิ้นพบว่า Mixed Media ให้จำนวนประชากรของ บี พี เอ เอส สิบเจ็ด สูงที่สุดครับ ระยะการบ่มจากการผลการทดลองนี้ จึงได้นำไฮโซเลตมาผสมกับ เอ็ม เอ็ม ซี เพื่อเป็นผลิตเป็นชีวภัณฑ์ต้นแบบครับ แล้วนำไปทดสอบประสิทธิภาพของชีวภัณฑ์ในการลด เอ เอส ในดินครับ พบว่ากรรมวิธีปรับ pH ดินร่วมกับการใช้ชีวภัณฑ์ให้ลดค่า เอ เอส ได้มากที่สุดทั้ง เจ็ด ระยะครับผม และ สามสิบ วัน คือมีค่าเหลือเพียง ยี่สิบสี่จุดเจ็ด และ ยี่สิบจุดแปด มิลลิกรัมต่อกิโลครับ เอ เอส ลดลง ห้าสิบจุดหก และ ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับครับ บทนำนะครับผม ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม ประชาชนส่วนใหญ่จึงประกอบอาชีพเกษตรกร เนื้อที่ของประเทศไทยประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตรครับ หรือประมาณ สามร้อยยี่สิบ ล้านไร่ เป็นเนื้อที่สำหรับทางการเกษตรครับผม เนื่องจากประเทศไทยอยู่เขตเส้นศูนย์สูตรนะครับผม เป็นบริเวณมีภูมิอากาศร้อนชื้น <coughs> ฝนตกชุก จึงมีความเหมาะสมสำหรับการเกิดโรคระบาดและการแพร่ขยายพันธุ์ของแมลงครับผม การแก้ไขปัญหาศัตรูพืชที่ปฏิบัติกันอย่างแพร่หลายของเกษตรกรคือ การใช้สารเคมีในการป้องกัน และกำจัดแมลงศัตรูพืชครับผม สถานการณ์การใช้สารเคมีทำการเกษตรของประเทศไทย มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นทุกปีครับผม ในขณะที่พื้นที่การเพาะปลูกยังคงมีอยู่เท่าเดิม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ พบว่ามีมูลค่าการนำเข้าเป็นจำนวนมากกว่า สองหมื่นเจ็ดพันเก้า ล้านบาทครับผม <coughs> ซึ่งเป็นการบ่งชี้ว่าเกษตรกรของไทยมีปริมาณการใช้สารเคมีทำการเกษตรต่อไร่เพิ่มสูงขึ้นครับผม แม้ว่าสารเคมีเกษตรกรกลุ่มปุ๋ยเคมีจะมีประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของพืช แต่การใช้ปุ๋ยเคมีที่มากเกินความความความจำเป็นและไม่ถูกต้อง ทำให้ธาตุอาหารในดินขาดความสมดุล และส่งให้พืชอ่อนแอและใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชในปริมาณสูง ด้วยเหตุนี้จึงทำการปนเปื้อนสารเคมีเกษตรกรสู่สิ่งแวดล้อม ผลกระทบด้านต่างๆ ของการใช้สารเคมีที่สูงเกินไป มีหลายประการคือ ด้านสุขภาพ พบว่าในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้ป่วยจากสารเคมีกำจัดศัตรูพืชจำนวน หนึ่งหมื่น ราย นอกจากนี้ยังมีความเสียหายต่อการส่งออกที่มีสาเหตุมาจากสารตกค้างในสินค้าทางการเกษตร ซึ่งทำให้เกิดความเสียหายปริมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย ล้านบาท ส่งผลทางลบต่อภาพลักษณ์ของประเทศในฐานะผู้ส่งออกทางสินค้าทางการเกษตรและอาหารรายใหญ่ของโลก จากข้อมูลดังกล่าวพบว่าการรายงานจากการใส่ใส่สารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืชเป็นผู้ป่วยจากภาคเหนือร้อยละ สี่สิบแปด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือร้อยละ ยี่สิบเจ็ด ภาคกลางร้อยละ ยี่สิบ และภาคใต้ร้อยละ สี่ แสดงให้เห็นว่าคนภาคเหนือใช้สารเคมีการป้องกันกำจัดศัตรูพืชในปริมาณมากที่สุด ในส่วนประกอบของสารเคมีดังกล่าวจะมีโลหะเป็นองค์ประกอบ เช่นสารหนู ทองแดง ตะกั่ว และปรอท เป็นต้น ซึ่งธาตุเหล่านี้เป็นธาตุที่อยู่ในรูปของสารพิษในดินได้นาน สารหนูหรืออาร์เซนิกเป็นธาตุหนึ่งที่มีความเป็นพิษและตกค้างในดินเป็นเวลานาน ทั้งธาตุและสารประกอบของอาร์เซนิกมีพิษมาก เมื่อเข้าไปในร่างกาย ทั้งการกินและการหายใจ จะทำลายระบบเดินอาหารและส่วนอื่นของร่างกาย และในที่สุดก็ทำให้ถึงแก่ความตาย แหล่งที่มาของอาร์เซนิกสามารถเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติ และด้วยฝีมือมนุษย์ ดังนี้ ในธรรมชาติเกิดการชะล้างของหินและแร่ เช่น อาร์ซีโพไลต์ ผลการทดลอง เมื่อนำจุลินทรีย์ สอง ไอโซเลตมาบ่มกับดินที่ดินทดสอบที่มีความเข้มข้นของ เอ เอส เริ่มต้นที่ สามจุดสี่แปด เป็นเวลา สามสิบ วัน พบว่าโดยเฉลี่ยแล้ว วิธีที่ไม่มีการ pH ทำให้ค่า เอ เอส ในดินสูงขึ้น และวิธีที่ไม่ปรับ pH ผสมเชื้อ บี พี เอ เอส สิบเจ็ด มีค่า เอ เอส สูงที่ สามจุดเจ็ด รองลงมาได้แก่วิธีไม่ปรับ pH ผสมเชื้อ เอฟ พี เอส วิธี เอ เอส ต่ำสุด เปอร์เซ็นต์ในการเพิ่ม หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ส่วนในดินที่มีการปรับ pH ส่งผลดีกว่าการไม่ปรับ pH ทำให้ค่า เอ เอส ลดลง หลังจากนั้นได้นำดินทั้งหมดมาวิเคราะห์คุณสมบัติทางเคมีที่ระยะ เจ็ด วัน ค่า pH วิธีที่ไม่มีปรับ pH มีค่าประมาณ ห้าจุดสี่ วิธีปรับ pH มีค่าประมาณ ห้าจุดแปด ต่อมาที่ระยะ สามสิบ วัน วิธีที่ไม่ปรับ pH มีค่าประมาณ หกถึงหกจุดสอง ปรับ pH มีค่าประมาณ หกจุดห้าถึงหกจุดเจ็ด ส่วนค่าเปอร์เซ็นต์ โอ เอ็ม ทุกวิธีมีค่าลดลงจากค่าเริ่มต้น สี่จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ระยะ เจ็ด วัน ระยะ สามสิบ วัน เป็นวิธีที่มีค่ามากที่สุด ไม่ปรับ pH ดินร่วมกับการผสมเชื้อ บี พี เอ เอส สิบเจ็ด มีค่า สี่จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ วัตถุประสงค์ ข้อ หนึ่ง เพื่อประเมินประสิทธิภาพของแบคทีเรียคัดเลือกและชีวพันธุ์ในการลดปริมาณอาร์เซนิกที่ตกค้างในดินครับ ข้อ สอง เพื่อประเมินประสิทธิภาพของแบคทีเรียคัดเลือกและชีวพันธุ์ในการลดปริมาณอาร์เซนิกในคะน้าฮ่องกงครับ การตรวจเอกสาร โลหะหนัก คือธาตุโลหะที่มีค่าความถ่วงจำเพาะมากกว่า ห้า ขึ้นไป มีสถานะเป็นของแข็ง ยกเว้นปรอท มีสถานะเป็นของเหลวที่อุณหภูมิห้อง เป็นธาตุในตารางธาตุที่มีเลขเชิงอะตอม แต่ธาตุเหล่านี้สามารถเป็นพิษกับพืชได้ที่มีความเข้มสูง มีโอกาสเป็นพิษโดยเฉพาะเมื่ออยู่สภาพแวดล้อม ซึ่งค่านี้จะมีความหมายเฉพาะเจาะจงถึงธาตุแคดเมียม โครเมียม อาร์เซนิกมีอยู่สองรูปแบบคือ อาร์เซนิกอินทรีย์และและอาร์เซนิกอนินทรีย์ครับผม ซึ่งอาร์เซนิกในรูปที่กล่าวเป็นพิษมาก คืออาร์เซนิกมีพิษร้ายแรงกว่าธาตุบริสุทธิ์อื่น ๆ และมีส่วนใหญ่พบในแหล่งอุตสาหกรรม ใช้อาร์เซนิกในการใช้สารกำจัดศัตรูพืช ตลอดจนบริเวณถลุงแร่ <coughs> การปนเปื้อนอาร์เซนิกลงสู่อาหารในพืชแบบดิน ตรวจพบว่าพืชไร่มีปริมาณอาร์เซนิกสูงถึง ยี่สิบ มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม ซึ่งทั้งนี้ขึ้นกับพื้นที่เพาะปลูก ถ้าหากปลูกใกล้แหล่งอุตสาหกรรม หรือพื้นที่ในดินที่มีปริมาณอาร์เซนิกสูง พืชดังกล่าวจะมีการดูดซึมอาร์เซนิกชนิดนี้ได้มาก การศึกษาวิธีการที่เหมาะสมเพื่อลดปริมาณอาร์เซนิกในดินและพืช จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ดังนั้นการศึกษาครั้งนี้ จึงนำแบคทีเรียและชีวภัณฑ์ที่ผลิตจากแบคทีเรีย ที่ผ่านการทดสอบในอาหารเหลว และมีศักยภาพสูงในการลดโลหะ มาทดสอบประสิทธิภาพในดินที่มีปริมาณอาร์เซนิกตกค้าง เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาชีวภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพและไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมครับ วิธีการทดลองนะครับผม กรรมวิธีที่ หนึ่ง กรรมวิธีควบคุม ไม่ปรับ pH ดิน ไม่ใส่เชื้อ วิธีที่ สอง ไม่ปรับ pH ดิน กับเชื้อ บี พี เอ เอส สิบเจ็ด วิธีที่ สาม ไม่ปรับ pH ดิน กับเชื้อ เอฟ พี เอ เอส ยี่สิบสี่ วิธีที่ สี่ ปรับ pH ดิน ไม่ใส่เชื้อ วิธีที่ ห้า ปรับ pH ดิน กับเชื้อ บี พี เอ เอส สิบเจ็ด วิธีที่ หก ปรับ pH ดิน กับเชื้อ เอฟ พี เอ เอส ยี่สิบสี่ ผลการทดลอง การทดสอบประสิทธิภาพของเชื้อจุลินทรีย์ ในการลดความเป็นพิษของอาร์เซนิกในดิน ที่ใช้ในการทดลอง ผลการทดลองเมื่อทำการวิเคราะห์สมบัติบางประการของดิน พบว่าความเป็นกรดต่างๆ ของการทดลองมีค่า ห้า และอยู่ในรูปกรดจัด อินทรีย์วัตถุในดิน มีค่าสูง ส่วนปริมาณไนโตรเจนทั้งหมด ฟอสฟอรัสที่เป็นประโยชน์ และโพแทสเซียมที่แลกเปลี่ยนได้ มีค่าสูงถึง ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ สองร้อยสาม สองร้อยสามสิบสอง และ ห้าร้อยสามสิบสาม ตามลำดับ แคลเซียมและแมกนีเซียมที่แลกเปลี่ยนได้ เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด และ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ค่าปริมาณอาร์เซนิกในดิน สามจุดสี่แปด มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม ค่า Total N ทั้งระยะ เจ็ด และ สามสิบ วัน มีค่าใกล้เคียงกันประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่ระยะ เจ็ด วัน ดินร่วมกับผสมเชื้อ มีค่ามากที่สุด สองร้อยยี่สิบเอ็ด ต่อมาที่ระยะ สามสิบ วัน ทุกวิธีมีค่าลดลง โดยมีวิธีไม่ปรับ pH ร่วมกับเชื้อแบคทีเรีย มากที่สุด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดเจ็ด ในระยะที่ เจ็ด วัน วิธีควบคุมมีค่ามากที่สุด ห้าร้อยเก้าจุดเก้า และวิธีที่ไม่ปรับ pH ดินร่วมกับการผสมเชื้อ บี พี เอ เอส มีค่ามากที่สุด ห้าร้อยเจ็ด มิลลิกรัม ที่ระยะ เจ็ด วัน มีวิธีที่ไม่ปรับ pH ดินร่วมกับการผสมเชื้อ ทำให้ค่า อี เอ็กซ์ มากที่สุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย ที่ระยะ สามสิบ วัน วิธีที่ไม่ปรับ pH ร่วมกับการผสมเชื้อ มีค่ามากที่สุด หนึ่งพันหกร้อย ที่ระยะ เจ็ด และ สามสิบ วัน มีวิธีที่ pH ดินร่วมกับการผสมเชื้อ มีค่ามากที่สุด หนึ่งร้อยแปดสิบจุดหก และ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสี่ โลหะหนักเป็นสารที่คงตัว ไม่สามารถสลายตัวในกระบวนการธรรมชาติ จึงจึงมีบางส่วนตกตะกอนสะสมอยู่ในดิน ดินตะกอนในน้ำ รวมถึงการสะสมในสัตว์น้ำ เช่น ตะกั่ว แคดเมียม ปรอท อาร์เซนิก เป็นต้น โลหะหนักมักใช้ในกิจกรรมของมนุษย์หลาย ๆ ด้าน ทั้งในภาคเกษตรกร โดยใช้เป็นส่วนผสมของยาฆ่าแมลง และปุ๋ยในภาคอุตสาหกรรม โลหะหนักถูกใช้ในการผลิตพลาสติก พี วี ซี สีถ่านไฟฉาย และในทางแพทย์โลหะถึงใช้เป็นส่วนผสมของยา อุปกรณ์ทางการแพทย์ และเครื่องสำอาง การใช้โลหะหนักในกิจกรรมต่าง ๆ ของมนุษย์อย่างแพร่หลายนี้ ทำให้โลหะหนักมีการปนเปื้อนลงสิ่งสู่สิ่งแวดล้อม หากมีระบบการจัดการที่ไม่ถูกต้อง เช่น การลักลอบเทของเสียลงดิน หรือมีการปล่อยน้ำทิ้งจากกระบวนการผลิต การจำกัดการของเสียอย่างผิดวิธี เป็นต้น การกระทำเหล่านี้เป็นสาเหตุของสภาวะมลพิษในดินและแหล่งน้ำ ส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตในสิ่งแวดล้อม อาร์เซนิกหรือสารหนู เป็นธาตุกึ่งโลหะ ที่มีสัญลักษณ์ทางเคมีคือ เอ เอส เลขอะตอมเท่ากับ สามสิบสาม มวลเท่ากับ เจ็ดสิบสี่ ความหนาแน่นเท่ากับ หกจุดเจ็ด และมีจุดหลอมเหลวเท่ากับ แปดร้อยสิบเจ็ด จุดเดือดอยู่ที่ หกร้อยสิบสาม และไม่ละลายน้ำ ไม่ทำปฏิกิริยากับกรดกำมะถันหรือเย็น เป็นอันดับที่ ยี่สิบ ของธาตุที่มีอาร์เซนิก อาร์เซนิกในธรรมชาติมักไม่อยู่ในรูปของธาตุ แต่จะอยู่ในรูปของแร่ หรือสารประกอบกว่า สองร้อย ชนิด โดยทั่วไปพบอาร์เซนิกในรูปของสารละลายอนินทรีย์ ศึกษาประสิทธิภาพชีวภัณฑ์และการสะสมอาร์เซนิกในคะน้าฮ่องกง ดินที่นำมาใช้ในการทดลองสองตัวอย่าง ได้แก่ดินที่มี เอ เอส ระดับที่หนึ่ง ซึ่งมีปริมาณ เอ เอส เริ่มต้นที่ เจ็ดสิบแปดจุดสี่ และดินที่มี เอ เอส ระดับสอง ซึ่งมีปริมาณ เอ เอส เริ่มต้น หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสอง ดังนั้นจึงต้องปรับ pH ให้ใส่ปูนปูนโดโลไมต์ตามค่าปริมาณความต้องการของปูน เพื่อให้ได้ค่า pH ที่เหมาะสมมากขึ้น ดิน หนึ่ง กิโลกรัม ใช้ไดโลไมต์ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด กรัม เมื่อทำการปรับ pH แล้ว ค่า pH ดินเท่ากับ หกจุดแปด ดิน เอ เอส หนึ่ง ซอย เมื่อนำชีวภัณฑ์ผสมในดินที่ใช้ในปลูกคะน้า ทำการปลูกคะน้าเป็นระยะเวลา สี่สิบห้า วัน ที่ระยะ เจ็ด วัน มีวิธีส่งผลทำให้ค่า เอ เอส เพิ่มมากที่สุดเป็น เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ลดลงเท่ากับ ลบจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ วิธีที่สามารถลด เอ เอส ได้มากที่สุดคือ วิธีปรับ pH ดินร่วมกับชีวภัณฑ์ มีค่า เอ เอส สี่สิบแปดจุดสี่ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์การลดลง ลบสามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ สรุปผลการทดลอง การทดลองประสิทธิภาพของจุลินทรีย์ต้านสารอาร์เซนิกสูงได้ที่แยกได้จากดินสองไซโซเลตคือ แบคทีเรีย บี พี เอส สิบเจ็ด และเชื้อรา เอฟ พี เอส ยี่สิบสี่ พบว่า การปรับ pH ดินร่วมกับการใช้แบคทีเรีย ส่งผลให้ค่า เอ เอส ลดลงในทุกกรรมวิธี โดยวิธีที่สามารถลดอาร์เซนิกได้มากที่สุดคือ การปรับ pH ดินบวก พี พี เอ เอส ส่งผลทำให้ค่า เอ เอส เริ่มต้น สามจุดสี่แปด และลดลงเหลือ สามจุดหนึ่งสอง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ลดที่ ลบสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อนำชีวภัณฑ์ไปทดสอบประสิทธิภาพในดินที่มีปริมาณอาร์เซนิกแตกต่างกัน สอง ระดับคือ เจ็ดสิบแปดจุดสี่ และ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสอง โดยทำการปลูกคะน้าในดินทั้งสองชนิดเป็นเวลา สี่สิบห้า วัน ผลการทดลองพบว่า ในดิน เอ เอส หนึ่ง วิธีปรับ พี เอช ดินร่วมกับการใช้ต้นแบบแบบชีวภัณฑ์ สามารถลดค่า เอ เอส ได้มากถึงลดเหลือ สี่สิบแปดจุดสี่ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ลดละ สามสิบแปดจุดสอง ส่วนในดิน เอ เอส สอง พบว่าวิธีใช้ต้นแบบชีวภัณฑ์ทำให้ลดค่า เอ เอส ได้มากสุดถึงลดเหลือ แปดสิบห้าจุดสาม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ลดละ ลบยี่สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนคะน้าฮ่องกงที่ปลูกในดินพบว่าวิธีที่ไม่ปรับ พี เอช ดินผสมชีวภัณฑ์ทำให้ปริมาณ เอ เอส ในต้นคะน้าน้อยที่สุดคือ สองจุดสอง ผลการทดลองนี้ชี้ให้เห็นว่าชีวภัณฑ์ต้นแบบสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการลดปริมาณอาร์เซนิกทั้งในดินและในพืชได้ครับ ผมผมขอจบการนำเสนอเป็นเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ